สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันนี้นะครับ สวัสดี เช้าวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่ 8 นะครับ วันอะไรนะ ที่ 8 วันอะไรนะ วันพฤหัสที่ 8 นะครับ ผมจำไม่ผิดใช่ไหม ไม่แน่ใจแล้วสิ แต่ว่าวันที่ 8 นะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 ครับผม ตอนนี้เฮาอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับ เช่นเก่าเช่นเคยครับ ทักทายสบายดี ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ นะครับ วันนี้ให้ทุกคนทำงานด้วยความราบรื่นนะครับ ทำงานด้วยความราบรื่น ราบรื่นนะครับ ที่ทางเนี่ย ภาพมันสวย ไม่สวยนะ ได้ โอเค ไหนแล้ว มีภาพนะครับ ตอนนี้เราอยู่สุขุมวิท 77 ครับผม 17 นะครับ พระโขนง อ่อนนุช การจราจรวันนี้รถหนาแน่นนะครับ ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ ทักทายสบายดี สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 8 นะครับ อากาศมืดครึ้มคือเก่านี่ จักสิมีแดดหรือบ่มีแดดนะครับผม วันนี้เป็นวันทำงานนะครับ เป็นมื้อเฮ็ดงานนะครับ วันนี้ ใครผู้ใดไปเฮ็ดงานก็ขอให้เฮ็ดงานด้วยความราบรื่นนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกๆ คนครับผม ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ ทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใส งามแท้ มีคนบอกผมว่ารถติดก็ช่าง มองให้มันเป็นเรื่องสวยงามนะครับ ผมก็เลยมองเป็นเรื่องสวยงาม สวยงามอีหลีเด้ครับ แต่คนขับรถเพิ่นก็อาจสิบ่คิดคือเฮาเนาะ รถติดเพิ่นก็ เออ ติดอีกแล้วรถนะ เอ้า มันสวยงามจังเลยอะ ครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ อยากสิบอกว่า ถ้าสิ่งใดผมถ่ายทอดออกไปแล้ว เฮ็ดให้เพื่อนบ่สบายใจ ผมต้องขอโทษ ณ ไป ณ นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าบ่มีเจตนา การเฮ็ดคลิปออกไปนี่ก็อยากให้คนเบิ่งแล้วรู้สึกแฮปปี้นะครับ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้นะครับ เพราะว่าคนฮักเฮาก็มี คนซังเฮาก็มี ก็สิด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับผม ทักทายสบายดี สวัสดีครับ คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับ วิดีโอนี้ผมขอตัวลาแล้วนะครับผม สบายดี สบายดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่